ภาวะซึมเศร้าในวัยรุ่น โรคซึมเศร้าเป็นโรคที่สามารถเกิดขึ้นกับคนได้ในทุกช่วงวัย รวมถึงวัยรุ่นด้วย ความเจ็บป่วยทางอารมณ์ที่วัยรุ่นต้องเผชิญสามารถนำไปสู่การตัดสินใจใช้สารเสพติด การทำร้ายตัวเอง การกินที่ผิดปกติ และการพยายามฆ่าตัวตาย สาเหตุของการเกิดภาวะซึมเศร้าในวัยรุ่น ความเครียดในกลุ่มนี้เกิดจากการที่วัยรุ่นก้าวเท้าเข้าสู่โลกที่เต็มไปด้วยปัญหาสังคม การเมือง เศรษฐกิจ ยังมีปัจจัยอื่นๆ อีก เช่น มีประสบการณ์ที่กระทบกระเทือนจิตใจ ความไม่สมดุลของสารเคมีในสมอง ความบอบช้ำทางจิตใจในวัยเด็ก อาการของวัยรุ่นที่มีภาวะซึมเศร้า รู้สึกเศร้าหรือหงุดหงิดเกือบทั้งวันแบบต่อเนื่องเป็นเวลาหลายสัปดาห์ หมดความสนใจในสิ่งที่เคยชอบ นิสัยการกินหรือการนอนหลับเปลี่ยนไป รู้สึกไร้ค่า สิ้นหวังกับอนาคตของตนเอง มีความคิดที่จะฆ่าตัวตายหรือทำร้ายตัวเอง แนวทางการแก้ไขและช่วยเหลือวัยรุ่นที่เกิดภาวะซึมเศร้า เอาใจใส่ดูแลผู้ป่วย ซัพพอร์ตจิตใจ พ่อแม่ผู้ปกครองและเพื่อนควรแสดงความรัก ความอบอุ่น ความเข้าใจ และการให้กำลังใจกับวัยรุ่นที่มีภาวะซึมเศร้า ถ้าผู้ป่วยมีสุขภาพจิตที่ดีขึ้น ก็จะกลับมาทำสิ่งที่ชอบเองอีกครั้ง บำบัดกับจิตแพทย์หรือนักจิตวิทยา หากภาวะซึมเศร้าคงทนอยู่นาน การได้รับการบำบัดรักษาไม่ว่าจะเป็นยาต้านเศร้าหรือการบำบัดโดยการพูดคุยก็เป็นสิ่งที่จำเป็น